5 นาทีหลังจากนี้อาจเปลี่ยนความคิดของคุณ โควิด -19 ระบาดทุกแห่งหน จะทุกมุมถนน ทุกซอกของสังคม เชื่อว่าคุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้กลับไปหาครอบครัวคุณ เราเองก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์เหล่านี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่
สะสม 19,114 คน
บางคนยัง work from home ไม่ได้ ในทุกๆวันคุณยังต้องออกไปทำงาน ต้องเผชิญความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เดินทางโดยรถไฟฟ้าในตอนเช้า หรือเดินกลับบ้านตามริมถนนหนทางเวลายามเย็น ล้วนแต่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อร้ายจากคนอื่นได้ทั้งนั้น เราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครบ้างที่ป่วย นอกจากเราจะป้องกันตัวเราเอง เราต้องมาตั้งโจทย์ให้กับตัวเอง เราจะปรับแผนชีวิตอย่างไร ให้การเดินทางในแต่ละวันปลอดภัย หรือพอที่จะลดความเสี่ยงในการเดินทางได้บ้าง คุณเคยได้ยินคำว่า Social Distancing คือการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน แต่ทุกวันคุณยังต้องเดินทางทำงานหาเงิน เราจะหนีสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างไร คนที่มีฐานะระดับกลางหรือระดับล่างอย่างเรา พอจะได้ไหมที่เราจะมีปัจจัยที่ 5 ที่เรียกว่ารถส่วนตัว แต่ก็มองว่าการจะมีรถส่วนตัวสักคัน ก็ต้องแลกกับหนี้สินตลอดระยะเวลาหลายๆ ปีหลังจากนี้ คุณคิดแค่นั้นจริงหรือ ค่าเดินทางแต่ละวันในช่วงสถานการณ์แบบนี้ของคุณเท่าไหร่ เมื่อสถานการณ์แบบนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนชีวิต จากรถเมล์สาธารณะเป็นรถแท็กซี่บางครั้ง หรือทั้งขาไปและขากลับเพื่อเลี่ยงผู้คน ทุกวันคุณต้องเผื่อเวลาตื่นแต่เช้าเพื่อรีบไปทำงานให้ทันเวลา ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตของคุณทั้งสิ้น แล้วคุณจะเปลี่ยนภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางทุกๆวัน ของคุณมาเป็นทรัพย์สินคู่กายอย่างรถมือสองสักคัน มันไม่ใช่เรื่องยากที่คุณคิดจะเริ่มต้น ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไร หรือคุณมีรายได้เท่าไหร่ เข้ามาคุยกับเรา เรายินดีแนะนำช่วยเหลือ เรายินดีต่อยอดความคิดคุณให้เป็นจริง เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน กฤษฎากู๊ดคาร์